โอเคครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับ ผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆ วันนี้นะครับแอดมินจะพามาดูปฏิทินเงินเข้า สามพัน บาท ของกลุ่มเปราะบางเข้าเดือนไหนบ้างเท่าไหร่ มีใครได้รับบ้างใน สิบสาม ล้านคน แหล่งที่มาของข่าวนะครับก็คือข่าวสด เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆมาดูรายละเอียดกันอีกครั้งแอดมินก็จะพามาดูประเด็นนะครับ เขาบอกว่ามันตกลงนะครับ มันจะเข้า สองพัน บาท หรือว่า หนึ่งพัน บาทกันแน่นะครับ จ่ายเดือนไหน เนี่ยนะครับผม คำตอบนะครับ สำหรับเรื่องเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนั้นนะครับ เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลมาก และดีอกดีใจกันทั่วหน้านะครับ สิบสาม ล้านคน ซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆออก สาม กลุ่ม คือ อ่า เด็กแรกเกิดนะครับ ถึง หก ปี แล้วก็วงเล็บด้วยนะครับ ว่าต้องเป็นเด็กที่ยากจน สอง กลุ่มผู้พิการนะครับ และ สาม กลุ่ม ผู้สูงอายุนั่นเอง ในแต่ละกลุ่มนะครับ <coughs> ในแต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะมีคนถามเข้ามาเยอะเช่นกัน บอกว่าปกติได้เงินช่วยเหลืออยู่แล้ว ส่วนนี้จะไปกระทบ เงินที่ช่วยเหลือไหมนะครับ จะไปกระทบกับเงินที่ช่วยเหลือไหม อย่างประมาณนั้น อย่างเช่นเด็กแรกเกิดนะครับ ที่มีเงินอุดหนุนเด็กอยู่แล้ว ก็จะมี แล้วก็ผู้สูงอายุก็จะมีเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุอยู่แล้ว ผู้พิการก็มีเงินช่วยเหลือผู้พิการอยู่แล้ว ในแต่ละเดือนอันนี้ยังไม่รวมถึงสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เคยได้รับช่วยเหลือต่างๆนานานะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ในกลุ่ม สิบสาม ล้านคนหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในกลุ่ม สิบสาม ล้านคนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ต้องช่วยเหลือ อ่าปฏิทินนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นปฏิทินนะครับ หนึ่งเด็กแรกเกิดจนถึง หก ปี ครอบครัวยากจนนะครับ ก็มีจำนวน หนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ไม่พร้อมจ่ายเขาก็จะโยกไปมิถุนายนเลย เขาก็จะรวบยอดให้ สองพัน บาท แล้วก็เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาท ก็รวมเป็น สามพัน นะครับ เช่นกันนะครับกับ ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับ ก็เดือนพฤษภาคมเขาก็ยังไม่พร้อมจ่าย แล้วก็ไปจ่าย มิถุนายน สองพัน แล้วก็ กรกฎาคมนะครับ อีก หนึ่งพัน <coughs> กราบขออภัยนะครับ ก็ตารางปฏิทินนะครับ เงินเข้าก็จะเข้าตามเดือนมิถุนายนนะครับ โดยจะโอนครั้งแรก สองพัน บาท เนื่องจากเดือนพฤษภาคมนี้มันใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ เขาจึงโอนไม่ทัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะบวกไปเลยนะครับ สองพัน บาท ในเดือนมิถุนายน หากใครนะครับได้เงินได้เงินอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้เพิ่ม ไปนั่นเอง เช่น ผู้พิการอาจจะมีเงิน แปดร้อย บาทที่จะเข้าอยู่แล้ว ก็อาจจะเข้าเป็น แปดร้อย แล้วก็เงินเพิ่มอีก สองพัน บาทนะครับ ก็จะเป็น สองพันแปดร้อย ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจเนาะ นี่นะครับ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะที่ด้วย ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล นะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อไปเมื่อทางช่องได้ลงมันจะเด้งแจ้งเตือน ก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตาม เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ข่าวสดไว้ด้านล่างด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆต้องการข้อมูลอื่นๆเนาะ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อนแล้ว กราบสวัสดีครับ